ตัวนี้นะครับก็คือ เราจะทดลองของข้อที่ สอง นะครับ ก็คือ y เท่ากับ a and b and c or ด้วย a bar and b bar แล้วก็ and ด้วย c นะครับ ก็จะไป and ด้วยกับ a and b bar and c bar or กับ a a bar and ด้วย b แล้วก็ and ด้วย c bar นะครับ ตามตารางความจริงนะครับ a เป็น ศูนย์ b เป็น ศูนย์ c เป็น ศูนย์ นะครับ ค่า y ก็จะเท่ากับ ศูนย์ นะครับ หรือว่าหลอดไฟไม่ติดนั่นเองนะครับ แล้วก็มาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ ก็ค่าศูนย์ทั้งหมดหลอดไฟก็ไม่ติดนะครับ ก็ตรงตามตารางนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ a เป็น ศูนย์ b เป็น ศูนย์ c เป็น หนึ่ง ค่า y ก็เป็น ศูนย์ นะครับ ก็ค่า y เป็น ศูนย์ นะครับ ต่อมานะครับ a เป็น ศูนย์ b เป็น หนึ่ง c เป็น ศูนย์ ก็ค่า y เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็ไม่มีหลอดไฟติดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น a เป็น ศูนย์ b เป็น หนึ่ง นะครับ c เป็น หนึ่ง ค่า y ก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ ก็หลอดไฟไม่ติดนะครับ ต่อมานะครับก็ a เป็น หนึ่ง b เป็น ศูนย์ c เป็น ศูนย์ ค่า y ก็เป็น ศูนย์ นะครับ หลอดไฟก็ไม่ติดนะครับ ต่อมาก็คือ a เป็น หนึ่ง b เป็น ศูนย์ c เป็น ศูนย์ นะครับ เอ้ยขอไปครับ c เป็น หนึ่ง ค่า y ก็จะเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็คือ หลอดไฟไม่ติดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น a เป็น หนึ่ง b เป็น หนึ่ง c เป็น ศูนย์ ค่า y ก็จะเท่ากับ ศูนย์ นะครับ หรือว่าหลอดไฟไม่ติดเองนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ a หนึ่ง b เป็น หนึ่ง c เป็น หนึ่ง นะครับ ค่า y ก็เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็ตรงตามตารางความจริงทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ